เรื่องวุ่นๆ กับสามเกลอตัวจูนคาร์บูเรเตอร์ ขยับนิดขยับหน่อย ทำให้เครื่องยนต์เพี้ยนได้ เราจูนคาร์บูเรเตอร์จนสมดุลสามารถเร่งเครื่องใช้งานได้ปกติ แต่เมื่อนำไปใช้จริง สามเกลอขยับที่ได้เองจากแรงสั่นสะเทือน ปัญหาแบบนี้มักพบกับเครื่องเลื่อยยนต์ที่เป็นเครื่องควบคุมต้นทุน เรียกง่ายๆว่าเครื่องราคาถูกครับ ทำไมสามเกลอถึงขยับที่เองได้ มีอะไรผิดปกติ สาเหตุอยู่ที่ไหน แก้ไขอย่างไร มาดูพร้อมๆกันครับ ก่อนอื่นเรามาดูหลักการทำงานของเจ้าตัวจูนสามเกลอสามตัวนี้นะครับ ว่ามันทำงานอย่างไร แล้วมันมีอุปกรณ์อะไรที่ป้องกันการเคลื่อนที่ของมันเมื่อได้รับแรงสั่นสะเทือนบ้าง จะเห็นว่าสกรูจูนสามเกลอจะมีสปริงร้อยเจ้าตัวสกรูปรับจูนอยู่นะครับ สปริงจะถูกร้อยจะถูกร้อยจะถูกร้อยเข้ากับสกรูจูนแบบนี้ และสปริงตัวนี้เองครับที่ทำหน้าที่ป้องกันสกรูจูนตัวนี้มันขยับที่โดยไม่พึงประสงค์ สองตัวนี้เป็นปรับจูนน้ำมันรอบเดินเบาสตาร์ทและปรับจูนน้ำมันรอบใช้งานเมื่อเร่งเครื่องรอบสูงครับ เวลาถอดดูสองตัวนี้ดีๆนะครับ มันคล้ายกันแต่มันไม่เหมือนกัน ตอนใส่กลับใส่ให้ถูกนะครับ ทางที่ดีถอดทีละตัว สังเกตว่ามันก็จะมีสปริงร้อยเหมือนกัน ตัวนี้ L ตัวนี้ H ตัวนี้ T ปรับเดินเบา และในบรรดาสามเกลอ ตัวที่เราพบว่ามันหลุดบ่อยที่สุด คลายตำแหน่งบ่อยที่สุดก็คือตัว ตัว T ครับ ถามว่าเกิดจากอะไร ขอยกตัวอย่างตัว T นะครับ เพราะว่าตัว H ตัว L เหตุการณ์ที่มันจะทำให้ตัวมันเคลื่อนที่หรือว่าขยับตำแหน่ง ก็น่าจะเกิดจากสาเหตุเดียวกัน สาเหตุก็คือสิ่งผิดปกติของเครื่อง มันเบาเครื่องไม่อยู่ วิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็คือใช้ไขควง จูนตัว T เพื่อจะให้รอบเครื่องเดินเบานั้นมันมากขึ้น จูนเข้า เครื่องก็ยังเบาดับ จูนเข้าอีก เครื่องก็ยังติดอยู่ไม่ได้ จูนเข้าอีก เครื่องก็ยังเกเรเหมือนเดิม จูนไปเรื่อยๆ จูน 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 จนมิดด้ามแบบนี้ จะสังเกตเห็นสปริงตัวนี้ถูกกด จนขดสปริงทุกขดชิดเข้าหากัน อย่างที่บอกครับ เครื่องที่เขาควบคุมต้นทุน วัสดุคุณภาพก็อาจจะถูกควบคุมไปด้วย เมื่อเราคลายตัวนี้ออกมา จะเห็นได้ว่า สปริง มันหดสั้นลงเห็นไหมครับ พอหดสั้นลงปั๊บ มันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ หลวมหมุนได้อิสระแบบนี้เห็นไหม หมุนง่ายมาก เมื่อเกิดแรงสั่นสะเทือน มันก็สามารถคลายตัวเองได้ เนื่องจากสปริงหดสั้นลงไปแล้ว เมื่อสปริงมันหดแบบนี้ เราจูนกลับไปที่เดิม ก็ปรากฏว่าน็อตก็ยังหลวมอยู่ แน่นอนครับ เมื่อใช้งานมันต้องขยับที่ เพราะว่าเลื่อยยนต์เรามีแรงสั่นสะเทือนตอนใช้งาน เมื่อสปริงไม่ทำงาน เพราะว่ามันสั้นลง เกลียวตัวผู้ เกลียวตัวเมีย ก็เข้าออกอย่างอิสระ เนื่องจากธรรมชาติของเกลียวออกแบบมาให้หมุนง่าย มันก็เข้าง่ายออกง่ายแบบนี้ เขาจึงดีไซน์เพิ่มสปริงมาเพื่อมีแรงดัน เพื่อให้ยอดเกลียวที่มันคลอนกันนั้น ถูกสปริงดัน ให้ยอดเกลียวสันเกลียวของตัวผู้และตัวเมีย ไปอัดกันอยู่เหตุการณ์แบบนี้ทำให้น็อตตัวนี้ มีความฝืดเพิ่มขึ้นและคลายตัวยาก เมื่อสามเกลอมันขยับตำแหน่งจากแรงสั่นสะเทือนได้ จะเกิดอะไรขึ้น ตัวทีถ้าขยับได้ รอบเครื่องเราจะเดินเบาไม่ได้ เนื่องจากมันคลายตัวจนใบเร่งปิด น้ำมันไม่จ่าย อับอากาศนะครับ ถ้ามันหลุดลงไป ตำแหน่งที่มันจะไปอยู่ก็คือ หลังห้องเผาไหม้ ตำแหน่งที่คาร์บูเรเตอร์อยู่ ตกอยู่ตรงนั้น ไม่อันตราย แต่ถ้ามันวิ่งไปที่หน้าจานไฟ มันจะไปขัดคอยไฟและจานไฟแตกเสียหายคอยไฟยับเยิน ส่วนตัว H กับตัว L หากมันขยับที่อย่างที่รู้ครับ เป็นแบบเดียวกับการจูนคาร์บูเรเตอร์ที่ไม่สมบูรณ์ เครื่องจะใช้งานไม่ได้ แต่ถ้ามันหลุดหาย งานงอกเยอะแยะมากมายครับ เพราะว่าตัวมันเล็ก มันสามารถหายออกไปจากเครื่องได้เลย เราจะแก้ไขอย่างไร อุปกรณ์ที่ใช้คีมหนึ่งตัว เราถอดออกมาครับ ยกตัวอย่างที่ตัว T สปริงมันยุบตัวจนไม่สามารถดันให้เกลียวมาพิงกับเกลียวเพื่อเพิ่ม friction ได้ เราจะทำการยืดสปริงตัวนี้ จับมันมา ใช้คีมบีบไปตรงร่องสปริงครับ บีบหมุนไปเรื่อยๆ แบบนี้ ทั้งสองด้าน เอามาสวมดู ปรากฏว่าสปริงมันยืดออกมา จนเกือบจะเสมอกับปลายของสกรูจูน แบบนี้สปริงจะมีแรงดันให้ยอดเกลียวฟันเกลียวของตัวผู้สกรูจูน และตัวเมียที่คาร์บูเรเตอร์แน่น เมื่อเรายืดสปริงแล้ว เราใส่กลับเข้าไปครับจะสังเกตว่าแน่นตั้งแต่เกลียวแรกที่เราใส่เพราะว่าสปริงถูกยืดออกมาแล้ว แบบนี้ ลองใช้มือหมุนดู หมุนไม่ไปเลยครับ เพราะว่าสปริงมันถีบจนแข็ง เราก็จูนไป ประมาณนี้ สปริงมันถูกยืดออกไปถีบกับตัวสกรูจูน มันก็เลยดันเกลียวให้มี friction หรือความฝืดมากขึ้น เพียงเท่านี้สกรูจูนสามเกลอของเรา ก็จะไม่ขยับไปจากตำแหน่งที่เราจูนจนสมดุลแล้วนะครับ ทั้งนี้การจูนสกรูสามเกลอเข้าไปจนสุดตัว จะทำให้สปริงที่ร้อยตัวสกรูจูนอยู่ มันยุบตัวแล้วคืนค่ากลับมาไม่เหมือนเดิม เกิดขึ้นกับเครื่องบ่อยมาก หากมีปัญหานี้เกิดขึ้นกับเครื่องของท่าน ลองนำวิธีของลูกชายหมอใจไปแก้ไขดู ขอบคุณที่ตามชม เครื่องมือเกษตรบายลูกชายหมอใจ สวัสดีครับผม